สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องไฮยาซีรั่มของเรานะคะซีรั่มหน้าเด็กของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะได้รับรางวัลจากการโหวตจากนิตยสารโอเคนะคะ ว่าเป็นซีรั่มแห่งปีนะคะซีรั่มที่ดีที่สุดแห่งปีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ถามว่าทำไมเราถึงได้รับรางวัลดียังไงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำผิวหยาบกร้านนะคะริ้วรอยต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีไฮยาลูรอน 100% จากเยอรมันนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของมะนาวคาเวียร์นะคะ ซึ่งเป็น AHA จากออสเตรเลียนะคะ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระหรือจุดด่างดำนะคะ แม้แต่ติ่งเนื้อเล็กๆนะคะ ที่เป็นส่วนเกินนะคะ ผุดขึ้นมาบนผิวเรา ตัวนี้ก็สามารถผลัดออกได้ด้วยนะคะ และยังมีส่วนผสมของดอกไม้นานาพันธุ์จากฝรั่งเศสนะคะ และก็มีส่วนผสมของซากุระจากเกาหลี ซึ่งช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ตัวดิฉันเองให้ฉายาว่าซีรั่มหน้าเด็ก หรือว่าซีรั่มเปลี่ยนผิว โดยที่ไม่ต้องไปศัลยกรรมนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอนะคะ แค่หยดทุกวันก็สวยได้นะคะ มาดูนะคะหน้าแม่ค้านะคะ มาดูหน้าเก่านะคะ มีหน้าเก่ากับหน้าใหม่โดยไม่ต้องศัลยกรรมนะ อันนี้เป็นหน้าเก่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้นะคะมีทั้งฝ้ากระจุดด่างดำแม้แต่ริ้วรอยแก่ก่อนวัยนะคะ มาเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหน้าสดปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นหน้าสดปัจจุบันนะคะ ตอนนี้แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเนียนกริบทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้ไฮยารูขุมขนเราจะเล็กกระชับนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่รูขุมขนกว้างใช่ไหมคะ ก็จะทำให้มีความมันบนใบหน้าเยอะนะคะ ถ้ารูขุมขนเราเล็กเรียบเนียนผิวหน้าเราก็เวลาแต่งหน้าก็จะแบบโหแบบเป๊ะเวอร์ได้ทั้งวันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะไฮยาซีรั่มของเราและตอนนี้มี เพื่อนเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือมีครีมบำรุงนะคะ สูตรเข้มข้นสำหรับตอนกลางวันนะคะ แล้วก็มี sleeping mask มาร์กตอนกลางคืนนะคะ มาร์กทิ้งไว้โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้แค่ 3 ตัวนี้นะคะ นี่เลย แค่นี้นะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าของเราเนียนเด้งใสนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย มาร์กทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาตอนเช้า หน้าเรานี่แบบว่านุ่มๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ